สวัสดีครับ นี่คือดอนหอยหลอดนะครับ อำเภออัมพวา จังหวัด สมุทรสงครามหรือแม่กลองนี่เองนะครับ นี่กำลังลงเรือนะครับ ไปยังดอนหอยหลอด ซึ่ง อยู่ทางด้านโน้นนะครับ ลงไป เด็กออกมาเล่นน้ำกันนะครับ บริเวณนี้คือบริเวณดอนหอยหลอดอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ที่มีประชากรมานั่ง ชมกันนะครับนี่สองหนูน้อยนี่ก็ ลงไปยัง ลงไปยังลูก ลมเย็นดีครับ ดอนหอยหลอดนะครับ ลงไปตามนี้นะครับมีเรือออกไปแล้วครับ จะไปต้องตีตั๋วออกไปนะครับ มีเรือก็มาอีกหนึ่งลำนะครับกำลังแล่นเข้ามา นี่ครับนี่เรือกำลังแล่นเข้ามานะครับ แล่นเข้ามาแล้วครับ ลงยังสถานที่นะครับ ลงเรือนะครับ ค่าบริการนะครับ ก็บรรยากาศดีครับ